ใช่ไหม
กันนะฮะแต่ก่อนจะเคารพธงชาติครับพบกับผู้ประสานงานคณะ
<laughs> ใคร เดี๋ยวเดี๋ยวฮะเพราะว่าเหตุการณ์วันต่อวันเนี่ยเราต้องพบกับ
คณะเสนาธิการใช่ครับ
เสนาธิการร่วมใช่ไหมก่อนที่จะพบเสนาธิการร่วมผู้ประสานงานใครครับ
ต้องพบกับผู้ประสานงานคณะเสนาธิการร่วมครับคุณทศพลแก้วพิมาครับ
ครับพี่น้องครับ
พี่น้องเอ้ย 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 ยาวๆพี่น้องวันนี้ญาติมีเยอะ มากันมากมายพี่น้อง วันนี้วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่รัฐบาลนอนไม่หลับ และก็กระสับกระส่ายว่าจะเอาอย่างไรดีจะอยู่ประเทศไทยต่อไปหรือจะบินหนีครับพี่น้อง พี่น้องครับ สถานการณ์ของประเทศไทย เป็นสถานการณ์การเผชิญหน้า ระหว่างนักการเมืองโสมม ทุนสามานข้าราชการขี้ช่อกับคนไทยผู้รักชาติที่กำลังปักธงลงไปแล้วว่าเราจะปฏิวัติประชาชนและปฏิรูปประเทศ ในนามของกองทัพประชาชนเราประกาศชัดว่าเรามาเอาประเทศไทยคืนและพัฒนาปฏิรูปส่งต่อให้ลูกหลานครับพี่น้อง จำให้มั่นพี่น้องท่องไว้ในใจว่าเรามาเอาประเทศไทยครับพี่น้องครับ ต่อไปนี้ สิบแปดนาฬิกาตรง เราจะพบกันทุกวันทุกวัน สิบแปดนาฬิกา พี่น้อง คณะเสนาธิการร่วมโค่นระบอบทักษิณเสียงดังๆครับและอีกกองทัพหนึ่งคือกองทัพธรรม แน่นอนครับพี่น้อง เครือข่ายประชาชนปฏิรูปประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ยังอยู่กับเราและเคียงข้างจะเดินต่อไปเป้าหมายสุดท้ายคือสถานีประชาชนครับสถานีประเทศไทยที่ประชาชนจะรวมพลังกันไปเอาคืนมาครับพี่น้องครับ พี่น้อง ขอพี่น้องสงบจิตสงบใจ ผนึก จิตเป็นหนึ่งเดียวกับ คณะเสนาธิการร่วมโค่นระบอบทักษิณ พี่น้องโปรดเตรียมเคารพธงชาติ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เรียนเชิญลุงปรีชาครับ
พี่น้อง กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ และพี่น้องคนไทยผู้รักชาติทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก เวลานี้ประเทศไทยทั้งประเทศอยู่ในสถานการณ์อยู่ในสถานการณ์ประชาชนปฏิวัติปฏิรูปประเทศไทย ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อปฏิเสธอำนาจศาลโลก เราไม่ยอมรับ คนไทยทั้งชาติไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลโลกในทุกกรณี เราปฏิบัติตามไป หน้าที่ของคนไทยผู้รักชาติเมื่อรัฐบาลและผู้รักษา หน้าที่และผู้มีหน้าที่ในการป้องกันประเทศฝ่ายความมั่นคงไม่ป้องกันประเทศอันนั้นจึงเป็นหน้าที่โดยชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญของชาวไทยที่ระบุไว้ว่า มาตรา เจ็ดสิบเอ็ด คนไทยมีหน้าที่ รักษาเอกราชอธิปไตยของชาติและ ผลประโยชน์ของชาติและปฏิบัติตนตามกฎหมายเราทำหน้าที่โดยชอบธรรม ตามความจำเป็นที่เราต้องทำ ไม่ใช่โจ๊ก ไม่ใช่เรื่องตลก คนนี้ไม่เคยทำเรื่องตลก เพราะฉะนั้น ขอให้คนไทยผู้รักชาติทั้งหลาย เราจะชนะเขาเด็ดขาดได้ชั่วข้ามคืนถ้าเราออกมาอย่างมืดฟ้ามัวดิน ตั้งแต่วันนี้ เต็มพื้นที่ ทุกจังหวัด ทำสิ่งง่าย ไม่ต้องทำสิ่งยาก ออกมาให้เต็มแผ่นดิน ยืนหยัดอยู่นอกบ้าน ไม่มีอะไรที่จะพาทานพลังแห่งความถูกต้องชอบธรรมของคนไทยผู้รักชาติไปได้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบก ที่กำลังจะละเลยต่อหน้าที่ ในการป้องกันประเทศ ยังไม่สายเกินไปท่านเห็นมวลชนผู้รักชาติอยู่หน้ากองบัญชาการทหารบกของคุณหรือไม่ นับวันจะมากขึ้น เปลี่ยนใจได้ ออกมาร่วมมือกับประชาชนรักษาชาติเอาไว้ ออกมา ออกมา ออกมาขอบคุณครับ
ขอบคุณคณะเสนาธิการร่วมโค่นระบอบทักษิณและก็กองทัพธรรมครับ พี่น้องครับ ทุกวัน เมื่อเราพบกันเต็มคณะ ทุกวัน คณะเสนาธิการร่วม และคณะทำงานผู้ประสาน จะทำความเข้าใจกับพี่น้องต่อจากการพบปะ ของบรรดาผู้นำที่เต็มพื้นที่เต็มเวที เช่นเดียวกันครับพี่น้องครับวันนี้ ท่านจะได้พบกับคณะเสนาธิการร่วมอีกหนึ่งท่าน ขอเชิญท่านพบกับ พลอากาศโทวัชระฤทธาคณีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ได้มาเจอกันอีกแล้ว ขณะนี้ เราคนไทย อยู่ในสภาวะสงครามการเมือง สงครามการเมือง ในภาวะ ประชาชนปฏิวัติปฏิรูปประเทศใช่ไหมครับ เรากำลัง เรากำลังทำสงครามการเมือง ทั้งภายในและภายนอกประเทศ ภายในประเทศนั้น เรากำลัง โค่นระบอบทักษิณอันเป็นระบอบชั่วร้ายสามานเป็นประชาธิปไตยสามานเผด็จการสามานทุนนิยมสามานใช่เปล่าครับ ผมไม่จำเป็นต้องมา กล่าวอ้างถึงความชั่วร้ายที่มันเกิดขึ้นในตลอดระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมาเพราะว่า ทั้งเชิง พฤติกรรมทั้งเชิงนิติกรรมนิตินัยพฤตินัยแล้วมีอาจารย์บรรดานักวิชาการขึ้นมากล่าวถึงความชั่วร้ายในระบอบทักษิณนี้มากมายแล้วใช่ไหมครับท่าน ผมจะพูดอย่างเดียวว่า ในสภาวะสงครามการเมืองนั้น สงครามการเมืองหมายถึงสงครามที่ไม่ได้ใช้กำลัง แต่ใช้หลักปัญญา ใช้ธรรมะ นำการต่อสู้นะครับ ดังนั้นขอให้ท่านเชื่อมั่น ในผู้นำ ผู้นำท่านแรก ก็คือพ่อท่านสมณะโพธิรักษ์แห่งกองทัพธรรม ที่ท่านได้ใช้ ธรรมะอันประกอบด้วยปัญญาอันยิ่งใหญ่ ชำระล้างความชั่วไปจากแผ่นดินไทยใช่หรือเปล่าครับ ส่วนสงครามการเมือง ที่นำโดย กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ ที่ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่เบื้องหน้าผมเนี่ยตลอดจนผู้ที่อยู่เบื้องหน้าโทรทัศน์ทั้งในประเทศและนอกประเทศท่านคือผู้นำที่แท้จริง คณะเสนาธิการร่วม อันประกอบด้วย พวกนายทหาร นอกราชการหลายท่าน เช่น พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพพลเอกชูเกียรติ ท่านเหล่านี้เป็นนายทหารนอกราชการ เป็นผู้รับใช้ประชาชนที่ต้องการโค่นระบอบทักษิณครับ ในภาวะเช่นนี้ ท่านมีความเชื่อมั่นใน อุดมการณ์ผู้นำที่จะโค่นระบอบทักษิณมากน้อยแค่ไหนผมไม่ทราบแต่ผมต้องการได้ยินเสียงมันกระหึ่มในลักษณะที่ว่าท่านมีความเชื่อมั่น ในพ่อท่านโพธิรักษ์ ผู้นำธรรมะที่จะเอาชนะอธรรมใช่ไหมครับ ท่านมีความเชื่อมั่นในคณะเสนาธิการร่วมที่เป็นผู้รับใช้ท่านใช่ไหมครับ ท่านมีความเชื่อมั่น นัยยะสำคัญคือสิ่งที่ พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณในฐานะที่ท่านเป็นผู้ที่มีอาวุโสมากที่สุด ท่านเก่งที่สุดเพราะว่าท่านรบมามากกว่าพวกเราหลายสิบหลาย ปีนะครับดีดักท่านผ่านสมรภูมิเป็นร้อยร้อยสมรภูมิท่านมีความเชื่อมั่นในตัวพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณหรือเปล่าครับ หลักภาวะผู้นำเป็นอย่างนี้ครับ หลักภาวะผู้นำสามประการ หนึ่งกล้าหาญ สองมีคุณธรรม สามมีความรู้ ผมคิดว่า พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณมีครบถ้วนทั้งสามประการ ความกล้าหาญในการตัดสินใจ ที่จะกระทำการใดๆหนึ่งแล้วมันเกิดผลต่อมาทั้งสิ้น เช่นเคลื่อนทัพยึดทำเนียบก็เกิดผล จนกระทั่งเกิด อุรพงษ์มัคควานเกิดอนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยใช่ไหมครับพี่น้อง คุณธรรม ท่านพูดเสมอว่าการที่จะปฏิบัติการใดๆแล้วจะต้องมีธรรมะนำท่านเป็นผู้หนึ่งที่ฟังธรรมะมากกว่าผมเสียอีกทุกวันท่านจะเฝ้าเวทีเพื่อที่จะฟังเทศ จากสมณะโพธิรักษ์และสมณะอื่นๆท่านก็เห็นใช่ไหมครับ ความรู้ความสามารถไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าจบโรงเรียนในร้อย โรงเรียนในเรือหรือโรงเรียนเรืออากาศ จบโรงเรียนเส เหล่าทัพรับรองได้ครับ ความรู้ รอบด้านรอบทิศไม่แพ้ใครแน่นอน ท่านใช้หลักการสงครามที่สอนลงที่สอนในโรงเรียนในร้อยโรงเรียนเสนาธิการทหาร ทั้ง ทั้งหมดเนี่ยนะครับทุกข้อทุกประการผมเคยบอกมาแล้ว วันนี้ ผมจะบอกอย่างเดียวว่าหลักการสำคัญที่พลเอกปรีชาเอี่ยมสุวรรณใช้คือหลักความริเริ่ม ริเริ่มที่จะปฏิบัติการก่อนที่ ฝ่ายตรงข้าม จะสามารถป้องกันได้ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ น นั้น ท่านใช้หลักการนี้ แล้วประกาศเป็นประชาชนปฏิวัติ ปฏิรูปประเทศไทย ด้วยหลักการที่ท่านบอกมาแล้วหลายครั้งว่า อีกครึ่งชั่วโมงต่อไปนั้น ศาลโลกจะ แถลงคำพิพากษา ซึ่งจริงๆแล้วผลออกมาอย่างไรไม่ใช่ประเด็นผลออกมาอย่างไรคือผลที่จะเกิดในอนาคต ในอนาคตที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่า ถ้าเราโค่นระบอบทักษิณสำเร็จ ในเร็ววันนี้ ประเทศไทยจะปฏิเสธคำพิพากษาศาลโลกแบบสิ้นเชิง เพราะว่าอะไรครับ กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ ได้ประกาศต่อหน้ามวลมหาประชาชนแล้วว่า ได้มีการกระทำประชาชนปฏิวัติเรียบร้อยไปแล้ว ดังนั้น เป็นหลักการของเชิงพฤติกรรมในภาษาอังกฤษเรียกว่า de facto มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นมันมีผลทางการเมืองแน่นอน ดังนั้นไม่ต้องห่วงครับณตอนนี้ขอให้เชื่อมั่นว่าเราจะต้องไม่เสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ด้วยหลักริเริ่มในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ ดังนั้น ผมจึงเชื่อมั่นว่า สิ่งที่เราทำ นะครับ เรามีมวลมหาประชาชน ที่ นั่งอยู่ ในเวทีตั้งแต่สะพานมัฆวานร่ายยาวไปผ่านฟ้าจนถึงอนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยแล้วเลยผ่านไปจน เลยสี่แยกคอกวัวไปอีก ผมคิดว่า ยังไม่พอครับ มันจะต้องออกมาเต็มไปเพื่อให้แสดงความชอบธรรมของ ปวงชนชาวไทยที่จะมา ช่วงชิงเอาอำนาจอธิปไตยที่รัฐบาลชั่วร้ายนี้มันเอาไปปูยี่ปูยำใช่ไหมครับ ดังนั้นผมอยากจะสรุปว่า ด้วยตัวผมเอง ผมมีความเชื่อมั่น ในสมณะโพธิรักษ์ พ่อท่านอย่างมหาศาล ว่า ด้วยหลักอหิงสา ธรรมะ ไม่มีอาธรรมที่ไหนจะชนะได้ ผมเชื่อมั่นในคณะเสนาธิการร่วม ที่หล่อหลอม มาด้วยความคิด ที่จะเอาชนะอย่างเดียว ไม่มีทหารที่ไหนเป็นทหารแล้วแพ้ครับ ไม่มีแน่นอน เป็นทหารแล้วเมื่อกระทำการใดๆแล้วต้องชนะ ดังนั้น ผมเชื่อมั่นในคณะเสนาธิการร่วมทุกท่าน ผมเชื่อมั่นในพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณผมเชื่อมั่นในพลเอกชัยสุวรรณภาพผมเชื่อมั่น ในพลเอกชูเกียรติตันสุวัฒน์ ผมเชื่อมั่นในผู้ว่า สนธิเตชานันท์
วันนี้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์สอบถามฮะวันนี้มีผู้เดินทางจากรถไฟสายสุไหงโกลก วันนี้นะครับกระเป๋ากระสอบก็คือกระเป๋านั้นพลัดหลงกันนะแต่ตัวเจ้าของกระเป๋าว่าอยู่เวทีนี้ แต่พลัดหลงกับกระเป๋าที่มีคนช่วยถือที่สถานีสามเสนพี่น้องครับ ถ้าใครเอากระเป๋ากระสอบของพี่คนนี้ที่สามเสนนั้นก็มาคืนที่เวทีกองทัพประชาชนแห่งนี้นะครับ เขาจะรออยู่ที่เวทีแห่งนี้ครับอาจารย์